สถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานสถานธนานุบาล ในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ประจำปี 2565 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยก็เตรียม สมัครสอบแข่งขันนะครับ เพื่อเป็นพนักงานสถานธนานุบาลในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี อัตราค่าจ้าง 15,060 บาท หรือตามที่สำนักงานคณะกรรมการ จัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะครับ สำหรับตำแหน่งว่างครั้งแรกเนี่ยเขาจะ รับจำนวน 5 อัตราก่อนนะครับ ที่เหลือก็จะขึ้นบัญชีเอาไว้นะครับสำหรับหน้าที่ ในการทำงานนะครับ หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติในฐานะผู้ปฏิบัติที่ จะต้องปฏิบัติ โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญา นะครับ ใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานทางด้านการเงินบัญชีพัสดุงบประมาณ และหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยจะต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชา ทางบัญชี พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การจัดการการคลัง การเงิน การเงินและการธนาคาร โดยจะต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษา และได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติ ให้สำเร็จการศึกษาภายในวันปิดรับสมัครสอบ สำหรับผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2565 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์ www.lgp.thaijobjob.com สอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานสถานธนานุบาลในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ประจำปี 2565 นะครับสำหรับ ในรายละเอียดอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ใน ตัวประกาศฉบับเต็มนะครับ ใน ประกาศสำนักงานคณะกรรมการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานสถานธนานุบาล ในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีประจำปี 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับก็ยังมีเวลาที่ คุณผู้ชมจะ ไปสมัครนะครับ ก็คือ ยังรับสมัครไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ